วัดปงสนุกใต้ค่ะ ยังไม่เหน็ดไม่เหนื่อยนะคะ ยังเดินทางกันต่อเรื่อยๆค่ะ พี่เขาก็ใจดีนะคะ พามาค่ะ น้องกลัวนะคะ เจ้าถิ่นกลัวเราจ้า จะกลัวทำไม เราไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเลยนะ กราบพระก่อนนะคะ กราบพระด้านในเสร็จแล้ว ตอนนี้เดินออกมาด้านนอก พี่คนขับรถบอกว่าที่นี่มี2วัดคือวัดปงสนุกใต้กับวัดปงสนุกเหนือ เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่า เดินไปทางไหนน่าจะเป็นทางนี้ค่ะ ขึ้นด้านนี้นะคะ ประตูวัดเปิด ตีห้าครึ่งค่ะ ปิด สองทุ่มครึ่งนะคะ ขึ้นไปด้านบนกันค่ะ บ่ายมาเสียงก็เริ่มอ่อยๆนะคะ จะว่าไม่เพลียก็เพลียเหมือนกันค่ะ วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนเวียนซ้ายนะคะ ดูรอบเจดีย์ก่อนค่ะ วัดแล้วก็พระบรมธาตุหรือว่าเจดีย์ที่ภาคเหนือก็จะมีความงดงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ แม้กระทั่งศาลานะคะ ที่อยู่ในวัดอย่างไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหมคะแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมี ดูก่อนนะคะ ด้านในก็จะมีพระนอนนะคะ แต่ว่าไม่ได้เปิดให้เข้านะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มีพระนอนองค์ใหญ่อยู่นะคะ ลมพัดมาทีหนึ่งก็ชื่นใจมากเลยค่ะ ต้นอะไรไม่แน่ใจ
ในคลิปวิดีโอที่เห็นเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่างคือมาจากแสงจ้าของพระอาทิตย์นะคะ วันนี้แสงค่อนข้างแรงแล้วแดดก็ร้อนมากค่ะ
พี่เขาบอกว่าที่นี่จะมีวัดทั้งวัดปงสนุกเหนือและสนุกใต้ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว้าว เห็นกลองค่ะ ว่าใช่วัดปงสนุกเหนือไหม นี่ค่ะ แวะดูกลองนะคะ กลองเยอะมากเลย กลองค่ะกลองเต็มเลย วัดปงสนุกค่ะ วัดปงสนุกเหนือจริงด้วยนะคะ เมื่อกี้ปงสนุกใต้นี้ปงสนุกเหนือค่ะ วัดปงสนุก เมื่อกี้เดินเข้ามาด้านนี้เลยเดินมาดูหน้าวัดอีกทีหนึ่งนะคะ เข้าไปกราบพระด้านในกันค่ะ ดูสภาพคนพามาเที่ยวนะคะ ไม่รู้เป็นนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัยค่ะ สภาพตอนนี้คือไม่ไหวแล้วนะคะ อาศัยร่มก่อนค่ะ แดดร้อนมาก